Vlad and Niki.
ว้าวคริสดูเลย เฮ้ยฉันรู้แล้ว โอเค ว้าว
โอ้โอ้
ฮะลุงครับ
ตรงนี้
เรียบร้อยฮะ
ขอบคุณนะคริสดีขึ้นมากเลยไปเล่นข้างนอกกันไหม เล่นบอลกัน
ลุงฮะ ระวังตัวนะ
โอ้ไม่ โอ้โห
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
จมูกลุงเจ็บ
โอ้ฉันรู้แล้ว เฮ้ยนี่ไงล่ะ ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วนะฮะ
เย้ ไปต่อกันเถอะ
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วลุยเลย ระวังนะระวังคริส
เฮ้ย
โอ้ไม่คริส คริสนายโอเคหรือเปล่า
ไม่ฮะดูสิฮะ
อย่าห่วงนะคริสลุงจะช่วยนายเอง
เย้ขอบคุณนะคะคุณลุง
คริสดูสิว่าลุงมีอะไรให้นาย
โอ้
ฟองอากาศมากมายโอ้โห
ไม่ฉันอยู่นี่ฮะ ไม่ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะไม่ นี่นายพอได้แล้วตาฉันแล้วนะ ฮะนายอยู่นั่นเหรอ เฮ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคริสเป็นไรเปล่าใช่ได้เจ็บอ่ะ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะ นายอยากจะได้อันไหนอ่ะอันนี้แล้วกันโอเคโอ้ยตรงเนี้ยอันนี้เหรอ เย้ เฮ้ย ว้าวว้าว โอ้ย ไม่เป็นไรเปล่า เจ็บอ่ะ อ๋อรู้แล้ว แม่ ขอบใจนะคริส เย้ เย้ไปเร็ว ว้าว ชอบอ่ะ เฮ้ยไปไกลๆนะ โอ้ไม่อ่ะ
อะไรลูก
คือเจ้าผึ้งอะมันทำลายของของผมแล้ว
โถไม่เป็นไรนะ เอานี่ไปเลยจ้ะ
ขอบคุณฮะ เฮ้ยชอบจัง ว้าว บ้าจริงเมื่อไหร่จะได้เล่นกันละเนี่ย ฮะ ว้าวนี่แน่นี่พิว พิวพิว ว้าว ฮัลโหลนี่มาเล่นด้วยกันมาได้ เย้
เฮ้ เข้ามาสิ แทมโพลีนนั้นสนุกมากนะ แต่จำไว้นะเด็กๆ พวกเธอต้องปลอดภัย งั้นวัดความสูงกันก่อนเลย ใช่ ทางนี้ข้างๆคริส พวกเธอทางนี้ พวกเราเสร็จแล้ว
มันสนุกมากเลยเอาสิมากระโดดกัน เย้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 
ฮะ ฮัลโหล ว่าไงนะ
เฮ้ยนี่แน่ นี่ทุกคนเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่านะโอเคไปกันเถอะ เฮ้ยรอฉันด้วยเย้ เย้
เย้ เฮ้ พอดี
เย้ สนุกจังเลยอ่ะ
นี่ไปเล่นตรงนั้นดีกว่านะ
โอเคไปเล่นเลย เย้ โอเคได้เวลาแล้วล่ะ เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย
เข้าใจแล้ว เฮ้ยฮัลโหลค่ะ
เร็วเข้า เดี๋ยวแม่ได้ยินนะนี่แน่ นี่แน่
พวกถึงเวลาพิซซ่าแล้วตามมาสิ
เย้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  เย้
เย้ แต่ก่อนอื่นเราต้องล้างมือก่อนนะ
สะอาดแล้ว พิซซ่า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  อร่อย อร่อยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยฮะ
เอ๊ะคริสไปไหนอะ
เอาละทุกคนมาเลย
ฮะใช่
ไปกันเถอะ สนุกจง สนุกจงไป ไปเล่นสไลด์ยักษ์กัน ไปเลยเร็ว สุดยอด ไปกันเถอะ เฮ้ย เย้
โอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยให้ตายสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่ทุกคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อน ลูกรักเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเราเนี่ย
คือผมอยากจะเล่นกับเพื่อนนะฮะ
อ๋อดีจังเลยเล่นกับเพื่อนอย่างนั้นเหรอดีจัง
ได้เวลากินข้าวแล้วครับเชิญเลยของอร่อยเต็มไปหมดเลยนะครับเชิญเลยครับ สวัสดีสวัสดีฮะอยากสั่งอะไรอ่ะขอนี้ได้เปล่าแต่ว่าคุณจะต้องหยอดเหรียญเข้าไปในนี้นะฮะ
โอเค
อ๋อไม่มีเงินไม่มีเงินก็ซื้อของไม่ได้นะครับ อ๋อ อันนี้แล้วกันครับโอเค ว้าวว้าวว้าวอยากกินกล้วยจังโอเคฮะ น่ากินจังฮะ โอ้แล้วก็ขออันนี้อันนี้อันนี้ด้วย โอเคครับ บายบายบาย เชิญเลยครับของอร่อยรอคุณอยู่ โอ้ ไม่ทราบว่าคุณอยากได้อะไรฮะ หยอดเหรียญครับ
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ช่วยด้วยสไปเดอร์แมนช่วยด้วย ช่วยด้วย
ให้ตายสิ
สไปเดอร์แมน อะไรเหรอ คือว่าฮักหน้าก่อกวนฉันนะสิโอเคเดี๋ยวฉันไปจัดการให้
อร่อย
นี่นายทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ อ๋อ นี่แน่
โทษทีนะ
ฉันจะทำยังไงอ่ะโอ้ ขอบใจนะสไปเดอร์แมนอันนี้เอาไปเลยขอบใจ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยของอร่อยเต็มไปหมดเลยนะครับเชิญเลยครับ หวัดดีหวัดดี คือฉันอยากได้เนี่ยได้เลยครับจ่ายเงินมาก่อนสิ ได้ อันนี้ด้วยได้เลยครับ โอ้อร่อย โอเคฮะ บ๊ายบาย ได้เวลากลับบ้านแล้ว